เบิ่งหมากไม้ดูจ้า เบิ่งหมากไม้ดูล่ะ เต็มขี้ดินอยู่ เบิ่งนี่พี่น้อง สะออนหลาย สะออนหลายพี่น้องเอ้ยนะเบิ่ง มาหม่องนี้ดูล่ะ ว้าย พี่น้องเอ้ย สะออนหลายเลยเบิ่งนี่ ดกคักดกแน่ ปื๊ด ลงปากรวมบ่แม่ ว่าเป็นก้อน เป็นก้อนอยู่ ย่างแฮงก็บ่ได้ย้านมันเหยียบ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพวกนี้ เป็นพืชไปเบิดได้เลย เป็นพืชนะจ๊ะ โอ้ย สะออนเลยดิ มีกำลังเอาบ่น้อ ย่องเอา ย้านมันเหยียบ สรุปแล้วเบิ่งดูพี่น้อง เป็นพืชนะจ๊ะ สะออนเด้อจ้า บักไม้เห็นบ่ พี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ เต็มภูอยู่ แม่นไปเบิดเลยเนี่ยจ้า มันใกล้ๆก็สิบ่ดกดอก แต่ว่ามันเต็มภูไปเบิดเลยเบิ่ง มันเป็นจั่งซี้ไป เป็นหนาน เป็นหนาน เป็นหนานไปเบิดนี่ ว้า เห็นบ่พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เป็นไปเบิดจ้า เต็มภูเลยนะจ้า เห็นบ่ หรือเบิ่ง อยากให้เบิ่งพุ้นน่ะ อันนี้ถือว่าดกนะคะ มันบ่ได้เป็นก้อน แต่ว่ามันเป็นไปตลอดภูเลยจ้า เป็นอย่างนี้ไปตลอดภูเลยนะคะ นี่เห็นบ่ สะออนดี ผู้มาหาก็บ่สะออนเนาะ ผู้มาหาเห็นยังสิสะออนหลายพี่น้องเอ้ย เอ้ย แต่สะออนหลายเลยเบิ่งนี่ เป็นไปเบิดเลยจ้า นี่เห็นบ่ เป็นไปเบิดเลย พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยนะ พุ้นน่ะ เป็นไปเบิดภูเลยจ้า แต่สะออนเลยดำปื้อปื้อพี่น้องเอ้ย มึงนี่ กวดเอา กวดเอา บ่ได้ว่างเลยค่ะ กวดเป็นนาเป็นนาไปเลยจ้า แม่หอยสิพามาเบิ่ง นี่ล่ะ หมากดำหรือบลูเบอร์รี่ มันอยู่จั่งซี้ค่ะ มันสิเป็นไปเรื่อยๆ เด้ค่ะ แล้วบางพวนี่ดูเลยพี่น้อง ว่าหลายหลาย มันจะอยู่ตามพื้นนี่สิค่ะ เนี่ย มันจะเป็นไปตลอดเลย เห็นบ่ พู้น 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 มันจะเป็นไปพู้น เป็นนำคุยสน เป็นนำคุยสนตลอดเลย สิพาย่างเบิ่ง เห็นบ่ มันจะเป็นพัวแบบนี้ เห็นบ่ พอมันจะเป็นป่าไปเรื่อยๆ เฮาก็สิถากเอา ถากเอาเป็นหน้า เป็นหน้า เป็นหน้าไป ถากเอาเป็นหน้า เป็นหน้าไปนะคะ นี่ มันจะอยู่จังซี่พี่น้อง นี่ มันก็บางหม่องมันก็ดกเป็นก้อน บางหม่องมันก็เป็น มันก็บ่เสมอกัน แต่ว่ามันก็ได้อยู่ แล้วพวกนี้ด้วยนะ แล้วมึงดูนะพี่น้อง นี่มาขี่มาเบิ่งค่ะ ไม่ลูกค้า ไม่ลูกหลาน ปักกะบ่เข้า